สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะพี่หนิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาซื้อของค่ะทุกคนพี่หนิงกำลังอยู่ที่ห้าง Costco นะคะ มากันค่ะพี่หนิงจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูว่าในห้าง Costco ที่อเมริกานี้เขามี สินค้าอะไรนะคะ ตอนนี้พี่หนิงก็เข้ามาภายในบริเวณ ห้างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นในโซนด้านหน้านะคะ ทุกคนที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนของการขายเครื่องไฟฟ้านะคะ ทุกคน เครื่องไฟฟ้ายี่ห้อต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นโซนของโน้ตบุ๊กนะคะ MacBook อะไรประมาณนี้นะคะ โทรศัพท์นะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นโซน เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไปค่ะพี่หนิงจะพาเพื่อนเข้าไปดูนะคะ โซนอาหารค่ะวันนี้เราจะมาซื้ออาหารเข้าบ้านกันค่ะทุกคน นี่ก็เป็นองุ่นนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็มีทั้งองุ่นเขียวองุ่นแดงแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นแบบไร้เม็ดหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ นี่เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ที่พี่หนิงชอบนะคะ ชอบเอาไป ใส่กับส้มตำนะคะ ทุกคนนะคะ พี่หนิงชอบแบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าจะหลากสีเนาะ นะคะ พี่หนิงจะเอาไปใส่ส้มตำค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นโซนผลไม้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นมีส้มมีสับปะรดนะคะ แล้วก็พวกมะม่วงนะคะ ทุกคน ผลไม้พวกนี้นะคะ ส่วนมากจะนำเข้าจากเม็กซิโกนะคะ ทุกคน เป็นมะม่วงสุกแล้วก็เนี่ยนี่ก็เป็นมะม่วงของเม็กซิโกนะคะ ทุกคนสู้มะม่วงจากบ้านเราไม่ได้ค่ะนะคะ แต่ก็พอแก้ขัดได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เวลาเราอยู่ต่างแดนนะคะ นี่หลานสาวพี่หนิงก็ชอบสับปะรดมากๆเลยค่ะทุกคน แอปเปิลค่ะเพื่อนๆนะคะ กล่องนี้แพ็คนี้นะคะ ก็อยู่9เหรียญ49เซนต์ค่ะทุกคน แล้วก็พันธุ์ต่างๆค่าเข้ากันไปนะคะ ตอนนี้พี่หนิงก็เข้ามาในโซนที่แบบเป็นห้องเย็นนะคะ ที่เขาแบบว่า มีพวกสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนสตรอเบอรี่ราสเบอรี่อะไรต่างๆนะคะ เป็นพวกผักนะคะ พวกเห็ดนะคะ เห็ดแล้วก็ แครอทนะคะ เป็นพวกบรอกโคลีอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกคนก็จะอยู่ในโซนนี้นะคะ เป็นห้องที่แบบเย็นจัดเลยนะคะ เข้ามาเมื่อไหร่ก็จะหนาวมากๆ วันนี้พี่หนิงไม่ใส่แมสนะคะ เพราะว่าพี่หนิงฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะ ก็เลยเดินเข้ามาในห้างแบบไม่ต้องใส่แมสก็ได้ค่ะ ทุกคนมาค่ะวันนี้พี่หนิงก็จะเอาสตรอเบอรี่ไปทานสักแพ็คหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นโซนของสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆนะคะ เยอะมากๆค่ะ กล่องหนึ่งก็ประมาณ10นี่ก็เป็นแบล็คเบอรี่นะคะ ทุกคนเป็นออร์แกนิกค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็ประมาณ10เหรียญค่ะเพื่อนๆนะคะ แบล็คเบอรี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่หนิงก็จะเอาเห็ดหอมไป1แพ็คนะคะ เพื่อนๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะหนิงก็เอา1แพ็คค่ะ ทุกคนคะนี่ก็เป็นเนื้อบดนะคะ ที่เอาไปทำ meatball นะคะ ไปทำลูกชิ้นนะคะ ทุกคนก็นี่ก็เป็นโซนของเนื้อนะคะ เนื้อที่ไว้ ทำสเต็กนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เป็นพวกนิวยอร์กสเต็กนะคะ แล้วก็sirloin steak นะคะ เป็น ribeye ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไป แต่ช่วงนี้ราคาของเนื้อสูงมากๆค่ะทุกคน ทุกคนนี่คือเนื้อนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ เนื้อโกเบนะคะ ทุกคนดูราคาสิคะ178เหรียญนะคะ ทุกคนค่ะ2ชิ้นนะคะเพื่อนๆนะคะ แพงมากค่ะ นี่ก็คือโซนของแฮมนะคะ พี่หนิงกับคุณพ่อบ้านชอบแฮมของ Black Forest นะคะ ทุกคน พี่หนิงก็จะมาซื้อเป็นประจำเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาตัวนี้นะคะ ทุกคน นะคะ Black Forest Ham ค่ะ ทุกคนนี่คือข้าวหอมมะลิไทยเรานะคะ ทุกคน อันนี้พี่หนิงก็จะเอาข้าวหอมมะลิไป1ถุงนะคะ ทุกคน ถุงนี้ก็ตกอยู่ 17 เหรียญกว่านะคะ ทุกคนถูกกว่าที่ร้านเอเชียมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถุงนี้ก็ ถุงใหญ่นะคะ 11.3 กิโลกรัมนะคะ ทุกคนก็เป็นข้าวหอมมะลิจากบ้านเราค่ะทุกคน นะคะ พี่หนิงก็ซื้อจากที่นี่ประจำเลยนะคะ เพราะว่าซื้อที่ร้านเอเชียแพงมากๆค่ะทุกคน เวลามาซื้อของนะคะเพื่อนๆนะคะ มันก็จะมีอะไรที่นอกเหนือรายการที่เราจดมาเยอะแยะเลยนะคะ อย่างโดยเฉพาะพวกของที่ไม่จำเป็นนะคะ พี่หนิงจะเรียกของพวกนี้ว่าของที่แบบว่า ไม่จำเป็นนะคะ อย่างพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะคะรองเท้าอะไรพวกนี้นะคะ เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะสำหรับพี่หนิงนะคะ คือ เราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็จะซื้อของคือไม่รู้จักพอเนาะอะไรมาใหม่ๆก็อยากซื้อนะคะ แต่ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ พี่หนิงก็จะประหยัดนะคะ พี่หนิงก็จะไม่ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นนะคะก็จะซื้อแต่สินค้าหรือซื้อของที่จำเป็นใช้จริง ๆนะคะ ในครัวเรือนของเรานะคะ อาหารการกินนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่เราจำเป็นนะคะ ถึงจะซื้อนะคะทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจไม่ดีค่ะทุกคนก็เป็นทั่วโลกเนาะอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ พี่หนิงก็เป็นแม่บ้านสายประหยัดค่ะทุกคน We still have at home, honey. Yes. นะคะ เมื่อกี้คุณพ่อบ้านพี่หนิงถามว่าพี่หนิงจะเอาตัวนี้ไหมนะคะ นะคะ ตัวนี้ไหมนะคะ แต่พี่หนิงบอกแกว่าที่บ้านเรายังมีเหลืออยู่นะคะ ทานน้อยๆค่ะ เป็นพวก แป้งพวกอะไรพวกนี้นะคะ ทานน้อยจะดีที่สุดนะคะ ทุกคน มาค่ะ ดูอันนี้เราก็จับจ่ายของของเราได้เยอะพอสมควรนะคะ วันนี้น้ำไม่มีนะคะ น้ำขาดสต็อกนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นนะคะ ที่พี่หนิงซื้อวันนี้นะคะ ก็ ซื้อที่จำเป็นจริง ๆ ค่ะทุกคน ได้ของครบแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าคิวนะคะชำระเงินนะคะ ทุกคน เราก็จะไปดูกันอีกทีนึงว่าถึงบ้านเราได้อะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆนะคะ ซื้อแต่ของที่จำเป็นทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน กาแฟนะคะ มีพวก ยาสระผมครีมนวดผมนะคะ พี่หนิงก็ได้ตัว นะใส่ไปใส่ตัว แซนด์วิชด้วยนะคะ ได้ตัว บาร์บีคิว pork rib ด้วยนะคะ ทุกคน น่าทานมาก ๆ เลย เดี๋ยวไปอบดูนะคะ ทุกคน น่ากินมากไม่ต้องไปทำเองนะคะ ไปอบเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงไปถึงบ้านจะรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อบ้านพี่หนิงค่ะ วันนี้เปิดตัวคุณพ่อบ้านนะคะ อันนี้ smile and say hi for my friends. โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรามาช้อปปิ้งที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะไม่ค่อย ในยิ่งโดยเฉพาะที่ Costco นะคะ เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ ทุกคนเขาจะใช้เป็นกล่องให้เรานะคะ ทุกคนก็ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็น พาเพื่อนๆออกมาซื้อของวันนี้กับแม่บ้านอเมริกาค่ะ ไปค่ะ เรากลับบ้านกันค่ะทุกคน ตอนนี้พี่หนิงก็ออกมา จากห้างคอสโก้แล้วนะคะ ซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เพื่อนๆสังเกตเห็นข้างหลัง ห้างคอสโก้ไหมคะ นั่นคือ รถไฟนะคะเพื่อนๆนะคะ รถไฟก็วิ่งผ่าใจกลางเมืองเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ของคอสโก้ค่ะทุกคน เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอค่ะ